เอาละค่ะกลับเข้าสู่ Happy Night นะคะ ช่วงนี้บอกได้เลยว่าคุณผู้ชม happy แน่นอนนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มาในวันนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีมากๆ ขายดีจนต้องปรับนะ รูปแบบเปลี่ยนกล่องเพื่อหนีของเลียนแบบ และวันนี้ต้องบอกเลยว่าจากอันนี้นะคะ กล่องเล็กๆ อันนี้วันนี้นะคะ ปรับสูตรเขาเรียกว่าอัดแน่นเติมทุกอย่างเข้าไปแน่นกว่าเดิมอีกนะคะ ต้อนรับเลยดีกว่าน้องสุกัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โนสวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ย
มันก็ต้องมีการอัดแน่นบ้างอะไรบ้างเนี่ย
มันมาแน่นจริงๆนะเนี่ย
มาแน่นเพราะว่าวันนี้เนี่ยที่บอกนะ SP New Slim พี่นุกอย่างที่พี่นุกเห็นเนี่ยกล่องเก่าเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
กล่องเก่าเป็นแบบนี้
เปลี่ยนหนีของปลอม
ใช่หนึ่งนะเปลี่ยนหนีของปลอมสองคือสูตรเนี่ยคือสูตรเดิมแต่อัดแน่นมากกว่าเดิม
โอ้
15% 15% เฉพาะอย่างแต่มีบางอย่างค่ะที่เพิ่มมาถึง 50% เลย
อะไรปกติเนี่ย SP New Slim เขาบอกว่าผลกระบองเพชรเนี่ยใส่เยอะที่สุด
ค่ะ ใส่เยอะที่สุดในบรรดา
ไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนใส่ได้เยอะเท่านี้
จริงๆพี่นุกอันนี้ถูกต้องค่ะ
แล้วนี่ยังจะจัดเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพอโทรเข้ามา call center บอกว่าขอซื้อเหมือนเดิมได้ไหมบอกว่าสูตรเดิมเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่าตอนนี้เราปรับสูตรใหม่ให้เข้มข้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่า SP New Slim เมื่อก่อนนี้เราบอกว่า21วัน4กิโลแต่ตอนนี้ขอท้าเป็นอาทิตย์ค่ะ
ฮะ
ขอท้าให้คุณลองเป็นอาทิตย์
รายอาทิตย์เลย
รายอาทิตย์บอกว่าพี่นุกอันนี้ไม่ได้เมาส์นะ คือบอกว่าใน1เม็ดเนี่ยใน1เม็ดอย่างเงี้ยนะคือคุณจะเห็นเม็ดเท่าเดิมแต่ส่วนผสมข้างในมันแน่นกว่าเดิมแน่นจริงๆอ่ะ
มันเข้มข้นกว่าเดิม
ใช่ใช่เพราะว่าคืออย่างที่สุกัตทานเนี่ยพี่นุกสุกัตผอมลงป่ะ
ผอมลงแต่นมยังอยู่นะ
ผอมลง อ้าวไม่น้องของ
เหมือนนมใหญ่กว่าเดิมด้วย
ของจริง โอ้ไม่พี่นุกคือบอกว่าตอนเนี้ยอย่าง
เอาใหม่ดิเอา อยากจะถีบจริง
ไม่คือบอกว่ามันเป็นโปรแกรมที่บอกว่าสลายไขมันแล้วก็ burn แล้วก็บล็อกไปในตัว ตัวนี้ SP New Slim
บางทีแบบนมเท่าเดิมแต่พอตัวเล็กลงมันเหมือนนมใหญ่ขึ้นเนาะ
จริงจริงจริงเพราะว่ามันชัดขึ้นไงเพราะว่านมมันชัดขึ้นไงและที่สำคัญเนี่ยตรงไขมันที่มันเป็นไขมันดีอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเก็บกักไว้แต่อันไหนที่เป็นไขมันไม่ดีเขาจะบอกว่าเอาออกเลย
นี่ไงหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเปลี่ยนนี่ของปลอมจริงหรือเปล่านี่มันมีของปลอมจริงๆนะ
จริงๆจริงๆอันนี้คือของปลอมของปลอมเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นสรรพคุณของบอกว่าลูกกระบองเพชรแต่จริงไม่ใช่เพราะว่า SP New Slim ของแท้จะต้องซื้อที่รายการนี้เท่านั้น
ไม่มีที่อื่น
ไม่มีที่อื่นค่ะ
ไปวางขายตามท้องถนนไม่มี
ไม่มีพี่นุกและสำหรับรายการนี้นะเนี่ยรายการนี้บอกว่าคือเป็นรายการที่แบบเปิดตัวนะคะสำหรับ SP New Slim ค่ะกล่องใหม่สูตรใหม่เลยเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ แสดงว่าวันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมราคาต้องพิเศษถ้าไม่พิเศษตบซูกัสแน่นอน
พี่ไม่ใช่กล่องเดิมมา 2,500 อันใหม่ 3,000
Yes วันนี้มาราคาพิเศษหรือเปล่า
โดนอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้พิเศษไงเดี๋ยวพิเศษให้
อ่ะฟังดีๆคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนท้ายรายการเรามีพิเศษจริง
เดี๋ยวพิเศษให้ ใช่ เดี๋ยวตอน นี่ <laughs> พิเศษจริงๆเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าสำหรับคนที่แบบอ้วนจากการที่แบบว่ากินยาลดความอ้วนอย่างสุกัสเนี่ยอ้วนจากการกินยาลดความอ้วน
เออ ค่ะ ค่ะ
คนที่อ้วนจากการคลอดลูกอ้วนจากกรรมพันธุ์อ้วนจากการที่บอกว่าทานจุกทานจิตพึ่งอ้วน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบางคนอ้วนจากอายุ เดี๋ยวเราไปดูกันอย่างมีน้องผลส้มน้องผลส้มก่อนหน้านี้คือบอกว่าเขาประกวดนะ
ค่ะ
ประกวด FHM ได้เป็น
ค่ะ
Miss FHM หลังจากนั้นพอหมดสัญญานางก็ไปนี่เลยจ้าไปบอกว่าไปประกวดเป็น Leo Girl ปัจจุบันค่ะกำลังจะเซ็นสัญญานะคะกับบอกว่าช่องไม่บอกแล้วกันว่าช่องอะไร
อ่า
นะกำลังจะได้เป็นบอกว่าคือแบบดาวเด็ดเลยแหละ
ต้องบอกเลยว่าผลส้มเนี่ยเป็นคนที่ดูดีมากหลังจากที่รับประทาน SP New Slim เข้าไป
ดูดีจริงๆ ใช่แต่ก่อนหน้านี้น้องผลส้มดูไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้เมาส์แต่เรื่องจริง
เออ ก็ตามรูปเลยตัวจริงวันนี้สวยมากอ้าวเหรอเห็นน้องเขาบอกเหมือนกันว่าขายเอากำไรเขานี่
ใช่เพราะหนูเป็นคนขายน้องเขาเองใช่ เอ้ยหนูขายตอนนั้นหนูขายกล่องละ 3,000 นะจ๊ะน้องยังซื้อเลยอ่ะ
เออ เออ
ทีนี้น้องผลส้มเนี่ยเขาก็บอกว่าลดจาก 65 น้องผลส้มเนี่ยตอนนั้นน่ะทานสูตรเก่ามาได้สักแบบเกือบ2
ค่ะ
เดือนน้องผลส้มลดลงมาเนี่ยประมาณเหลือ
ค่ะ
40 44 45 ใช่หลังจากนั้นสุกัสแนะนำพี่กิ่ง
อืม อืม
เนี่ยอ้วนจากการที่คลอดลูกคือก่อนหน้านี้พี่กิ่งผอมอย่างพี่นุก
ค่ะ อืม
พอพี่กิ่งคลอดลูกเนี่ยพี่กิ่งก็บอกว่าคือคลอดลูกมาแล้ว2 คนน้ำหนักทิ้งมาเนี่ยประมาณเกือบ100
ค่ะ
กิโลประมาณสัก96
โอ้โห และเห็นบอกพี่กิ่งนี่เป็นโรคด้วยเป็นเบาหวานความดัน
ใช่ ใช่
หัวใจ
เบาหวานความดันหัวใจคือพี่กิ่งเนี่ยต้องบอกว่าเขามามีลูกตอนแก่
อืม
เขามามีลูกตอนแก่เห็นไหมคะพี่กิ่งเนี่ยมีลูกตอนแก่แก่ของเขาคือ30เกือบ40แล้วนะคือเขามีลูกตอนแก่คือหนึ่งแน่นอนคนที่อ้วนตอนแก่เนี่ยผอมยาก
อืม อืม อืม
คนที่อ้วนตอนแก่นะคะและยิ่งแบบว่าคลอดลูกเนี่ยพี่
เป็นโรคด้วย
เป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจและเขาเป็นไทรอยด์
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไทรอยด์อ้วนเพราะไทรอยด์นี่ยังลงอีกเหรอ
พี่ลงตัวนี้ลงเลยเพราะว่าพี่กิ่งไปปรึกษาคุณหมอให้มาผลิตเฉพาะเขาจริงๆเขาผลิตเพื่อตัวเขาเองนะเขาไม่ได้ผลิตเพื่อมาขายนะ
เออ เออ
พี่คิดดูคนเราถ้าเกิดว่าผลิตมาเพื่อกินเองมันต้องเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ใช่ไหมทีนี้เขาผลิตมาเพื่อกินเองและปรากฏว่าพี่กิ่งเนี่ยพอทานเข้าไปเนี่ยพี่กิ่งลงอะพี่
อืม
จากเกือบ100 กิโลเนี่ยพี่กิ่งผอมอะ
อืม
คือตอนแรกที่พี่กิ่งเล่าหนูฟังนะพอพี่กิ่งทานเข้าไปปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ยทำไมวันนี้เหงื่อมันเยอะ
อืม อืม
พอมันเยอะปุ๊บเยอะไปเยอะมาพี่กิ่งแบบว่าเริ่มแบบว่าทานน้อยลง
อืม
พอทานน้อยลงเวลาอึออกมานะพี่นกพูดจริงๆว่าอึออกมาเนี่ยมันดำมากๆเพราะว่าเหมือนกับว่าล้างสารพิษเนี่ยในแบบว่าไส้อะ
อืม มันไปคูดไปคาดไขมันแล้วสิ่งตกค้างเก่าๆในลำไส้ออกมาหมดเลย
มันไปคูดใช่มันไปคูด ใช่และรู้ไหมสิ่งอะไรที่มันไปขูดออกมา
อืม
อ่ะให้ทาย คิดว่า
ไขมันเหรอ
ไขมันที่ออกมาใช่ไหมแต่มันมากกว่านั้นพี่นุก
อืม อะไรอ่ะ
เพราะว่านะคะคือสิ่งตัวนี้ก็คือว่าเวลาที่เขาขูดออกมาคือลำไส้เรามันจะขดใช่ไหม
เออมันจะมีหยักๆด้วย
พี่ ใช่พวกบอกว่าเนื้อสัตว์พวกอะไรอย่างเงี้ยและยิ่งน้ำย่อย
โอ้ที่มันไปตกค้างอยู่ใช่ไหมเน่าๆอยู่อ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่มันเน่าแล้วมันเหม็นมากๆคือตัวนี้นะคะมีสารสกัดอย่างที่น้องบอกก็คือมีสารสกัดจากลูกกระบองเพชร
เออ
ลูกกระบองเพชรตัวนี้เนี่ยเขาบอกจะปลูกในฟาร์มปิด
อืม
เราจ้างเขาปลูกนะพี่
อืม
คือที่เห็นเนี่ยบอกว่าจากอเมริกาใต้กับเกาหลีเท่านั้นที่เราจะสามารถปลูกได้
อืม อืม
เวลาที่เขามาทำบอกว่าเป็นใยๆละลายขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะเพื่อจะให้บอกว่าสารสกัดจากลูกกระบองเพชรเนี่ยมันทำงานเนี่ยเขาออกมานะพี่เขาจะต้องบอกมีการกลั่นกรองรวมถึงสกัดออกมาพอบอกมาโดนน้ำเนี่ยเอาง่ายๆถ้าเกิดเอา
อืม อืม
SP นิวสลินเนี่ยมาละลายในน้ำเขาไม่ละลายนะ
ค่ะ อ่ะ
แต่ถ้าละลายในน้ำย่อย พี่รู้ไหมว่าตัวเนี่ยตัวของบอกว่าสารสกัดจากบอกว่าผลกระบองเพชรเนี่ยเขาฟูเลย ฟูเลยพี่นุ๊ก
อ๋อคือมันโดนน้ำย่อยมันถึงจะแตกตัว
ต้องโดนน้ำย่อยใช่ต้องโดนน้ำย่อยเขาฟูนะพี่นุ๊กเวลาเขาฟูใช่ไหมเขาก็กวาดแบบลำไส้พี่เป็นยังไงเนี่ยเขาพองเลยนะเขาพองเขากวาดกวาดกวาดตามซอกตามหลืบออกมาหนูถึงบอกว่าคนที่ทาน
โอ้ เออ
SP นิวสลิน
เฮ้ยเอามาแผงสิ
<laughs> จริงๆได้ตัวนี้ดีท็อกได้ใช่พอบอกว่าเขาทานนะพี่มันจะขูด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 ออกมานะ
เดี๋ยวฉันเอาไปดีท็อกมั่ง เหรอ เออ
คือแบบลำไส้เราขดตรงไหนออกมาเลยนะแล้วคืออึพี่อะประมาณแบบว่า
เออ
week แรกๆแล้วกันคือมันจะดำแล้วมันจะเหม็นมากที่สำคัญอึเยอะมาก
เออ เฮ้ย
เยอะมากๆแต่พี่คิดดูอันนั้นคือสูตรเก่านะและสูตรใหม่
ฉันเคยให้เพื่อนไปตอนที่เธอให้มาแผงหนึ่งอะ
ตอนนั้นใช่ไหมนานแล้วใช่ไหม
เอาให้เพื่อนไปเพื่อนเป็นผู้ชายแต่อ้วนมาประมาณ
อ๋อฮะ
3-4 โลอ้วนไม่เยอะคุณผู้ชมพอทานเข้าไปปุ๊บเขาบอกเธอ
อะไรอะยังไง
ทำไมถ่ายออกมาเยอะมาก
จริงเหรอวันนั้นที่หนูให้พี่ไปส่งแผงเองนะ
แล้ว แผงเดียวเธอให้มาแผงเดียวลง3
แต่มันให้แผงเดียวด้วยเหรอ
โลแผงเดียว
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ผู้ชายนะ
แสดงว่าโอ้โหถ้าอย่างนั้นแบบ
นี่ไม่โกหกอยู่แล้ว
เห็นผลชัดเจนใช่ไหมแต่ถ้าสูตรนี้แรงกว่าเดิมค่ะ
อืม เหรอ
แรงกว่าเดิมใช่กล่องใหม่เป็นสูตรที่ใส่ส่วนผสมเยอะที่สุดเพราะอย่างที่พี่นุกบอกว่าคือ
เออ
SP นิวสลีเนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่ใส่สารสกัดจากลูกกระบองเพชรเยอะแล้ว
ค่ะ
เราใส่เพิ่มมาอีกแต่ว่าเราใส่เป็นแบบนาโนคือเล็กลงเลย
เออ เฮ้ย
เล็กลงเลยเห็นไหมเมื่อกี้หนูบอกว่าเล็กลงเลยหลายๆคนบอกอ้าวเห็นมันยังเป็น500มิลลิกรัมอยู่เลยแต่ว่าเขาทำมาเป็นแบบนาโน
เออ เออ อ๋อ
เพราะฉะนั้นแบบของเก่าไม่ใช่นาโนนะ
คือมิลลิกรัมเท่าเดิมแต่ว่าความเขาเรียกว่าความฟูในท้อง
ความฟูมันมากกว่าเดิม 50% ถัดมาเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่ามันก็จะช่วยกวาดล้างลำไส้และที่สำคัญค่ะทำให้แบบว่าคือเราอิ่มเร็วหลังจากนั้นมี
โอ้ อืม ค่ะ ค่ะ
L-Carnitine ตัวนี้ช่วย burn พี่หนุ่ม burn คือบอกว่าปกติเอ้ยกิน
อืม
L-Carnitine ต้องออกกำลังกายแต่ตัวนี้เป็น
อืม
L-Carnitine แบบคูณ3ก็คือว่าเขาจะออกกำลังกายเป็นส่วนๆเขาจะ
อืม อืม
firm จากข้างในมันเหมือนกับกระเพาะอาหารนะพี่นุกพอทานเข้าไปปุ๊บถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายมันขยายเรื่อยๆแต่ตัวนี้มันเข้าหุบเข้าหุบเข้าหุบอย่างเงี้ย
อืม เออ อ๋อ
มันเข้าหุบเข้าหุบอย่างเงี้ยทำให้ลำไส้หรือว่ากระเพาะของเราในกระชับเหมือนกับเราได้เย็บกระเพาะ
เออ เออ
ต่อมามีมะขามป้อม
อืม
มะขามป้อมตัวนี้นะมีสารสกัดที่คือหลายๆคนชอบก็คือมีวิตามิน A C E
อืม
ตัวนี้นะมีสาร antioxidation คนที่ผิวเหี่ยวคนที่ผิวเหี่ยวคนที่บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอง่ายคนที่ท้องผูกอันนี้ทานแล้วไม่ใช่ท้องผูกนะ
อืม ไม่ต้องอะไรเลยน้องผลส้มพอลดความอ้วนสังเกตไหมคุณผู้ชมถ้าดู
ผิว
ตอนแรกทั้งอ้วนทั้งดำเลยพอผอมปุ๊บทั้งผอมทั้งขาวเลยอ่ะ
ใช่ ถูกใช่น้องผลส้มมันงั้นจริงๆ
เพราะตัวจริงขาวจริงๆนะ
ตัวจริงขาวตัวจริงผิวใสเลยตัวจริงผิวใสเพราะอย่างที่บอกมะขามป้อมไง
เออ เออ
บอกที่บอกว่ามะขามป้อมมันช่วยได้จริงๆต่อมาไคโตซาน
เออ
สำหรับไคโตซานเราผลิตมาจากเปลือกหอยเปลือกปู
ค่ะ
พี่ตัวเนี้ยเราทำเป็นแบบนาโนอีกแล้วนะ
เออ
นาโนอีกแล้วนะคือไคโตซาน
อ๋อหมายถึงปริมาณที่อ่านข้างกล่องอาจจะเท่าเดิม
ใช่แต่จริงๆเป็นนาโนหมดเลย
แต่ เป็นนาโนคือหน่วยมันเล็กลงเพราะฉะนั้นคุณภาพแล้วก็
เล็กลง
ใส่เข้าไปเยอะขึ้น
ใช่
โอ
คือคุณภาพเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยอย่างบอกว่าไคโตซานเนี่ยเราสกัดไปนะคะสมมติว่าเราสกัดไปแบบ250 mg อย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือใส่เนี่ยเพิ่มมากกว่าเดิมแบบใส่แบบเกือบ500เลยแต่สกัดมาเป็นนาโนมันจะเล็กไง
้ อ่า อ่า เออ แล้วใครที่แพ้แบบพวกอาหารทะเลพวกอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ทานได้
เออ
เพราะว่าเขาสกัดมาเป็นไลโปซาน
เออ
เขาสกัดมาเป็นไลโปซานเลยนะและคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยยิ่งทานไปเนี่ยภูมิคุ้มกันจะดี
เออ
เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าช่วยแบบดักไขมันอะ
ถูก อืม
พี่เหมือนกับบอกว่ายาที่ดักไขมันเม็ดละ100เม็ดละ
อืม
150 ที่ทานออกมาออกมาปุ๊บเนี่ยเป็นน้ำมัน
อืม อืม
แต่อันนี้ไม่ได้เป็นน้ำมันนะแต่เขาเป็นวุ้น
อืม อืม
ออกมาเป็นวุ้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 นนะพี่นุกแล้วพอถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้ที่หนูบอกว่ายิ่งบอกว่าสารสกัดจากต้นกระบองเพชรเนี่ยมันกวาดออกมาหมดเลยพี่นุก
เออ เออ
มันแบบออกมาแบบเยอะจริงๆเนี่ยและที่สำคัญนะทานแล้วคนที่แบบหงุดหงิดอะไรไม่มีนะ
อืม อืม
บางคนจะเข้าใจเอ้ยหงุดหงิดหรือเปล่าไม่เลย
เหวี่ยงวีนไหม
ไม่เลยพี่นุกไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆ
เออ ทุกอย่างปกติรสชาติอาหารยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เพลียด้วย
หลังจากเลิกรับประทานแล้วมีการโยโย่
ไม่โยโย่ไม่โยโย่อันนี้บอกเลยไม่โยโย่ไม่โยโย่จริงๆค่ะคุณผู้ชมใคร
อืม วิธีรับประทานยังไงอะ
วิธีรับประทานนะคะเช้าตื่นมา1เม็ดเลย
เออ เออ
ก่อนนอนอีก1เม็ด
เช้า1 เม็ดเย็น1 เม็ด
ก่อนนอนให้ก่อนนอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืมก่อนนอน จะได้ทำงาน24 ชั่วโมงใช่ไหม
ถูก Sp New ทำงาน 24 ชั่วโมงเลยนะ คือบอกว่าในช่วงตอนเช้าเนี่ยพอคุณทานปุ๊บเนี่ยเขาจะเตรียมตัวเหมือนกับว่าเราบอกเอ้ยออกกำลังกายตอนเช้าเตรียมตัวที่จะ burn เผาผลาญอาหารตอนเช้า พอตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยพอเราบอกว่าทานก่อนนอนเนี่ยตัวนี้จะไปซ่อมแซมพี่เซลล์ต่างๆนานาเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้มีการบอกว่าดูแลตลอดเวลาค่ะและบอกเลยนะว่าสำหรับ
อืม อืม อืม
SP New Zealand ยิ่งเป็นสูตรใหม่ค่ะนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กินคุณจะเสียใจ
เออ
บอกเลยคุณจะเสียใจ เพราะว่าโปรโมชั่นวันนี้จากปกติกล่องละ 3,000 นะอันนี้
อืม
คือกล่องละ 3,000 นะพี่นุก
อ่า อืมรอฟังอยู่
อ่ะตอนนี้คือตอนนี้นะหนูขายกล่องเดียว 1,500ลดให้แล้วนะ
อ่า กล่องเดียว1,500แล้วไง
ลดให้แล้วนะ
พูดมา พูดให้สวยๆนะ
2 กล่อง เอา2 กล่องให้2 พันแล้วกันอ่ะ
มันต้องอย่างนี้
โอเค โอ๊ยตายแล้วกล่องเดียวเนี่ยปกติ
เออ
3,000 วันนี้ก็ขาย
ค่ะ
1,500นะแต่ถ้าเกิดว่า2
เออ
กล่องตรงนี้เนี่ยเอาไปเลยค่ะ 2,500 บาท
โอ้ยอย่างนี้
จำกัดสายนะพี่นกสับจำกัดสายนะเพราะสูตรใหม่มันบอกว่ามันลดกว่าเดิมแล้วหนูบอกว่าเด้งกว่าเดิม
เอากี่สาย 50 สาย
เฮ้ยไม่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่คะ20 20ขอให้ 20 50ได้หรอ
50 50 สายไปเถอะ
โหใจร้ายได้ป่ะ50 ได้ป่ะ
แฟนคลับรายการ
แต่ต้องโอเครีบโทรแล้วกันเอาคุณผู้ชมรีบโทรแล้วกันค่ะคุณผู้ชมใครที่บอกว่าโดนสามีทิ้งใครที่อ้วนดำใครที่บอกว่าเหม็นจากข้างในนะบอกเลยนะข้างในคุณมันเน่าเพราะฉะนั้น
เออ
SP New Slim ค่ะให้เขามาช่วยกวาดกากใยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนที่บอกว่าท้าเป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะลงกี่โล
2-3 โล
เหรอ
หนูพูดจริงพี่นก 2-3 โลพี่ทานเลยพี่ทานเลยพี่ทานเลยแล้วพี่จะรู้สึกว่าอิ่มอิ่มปุ๊บพี่นอนหลับพอพี่นอนหลับปุ๊บพี่ก็จะรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะพี่แบบตื่นมาผิวมันใสพี่ดูผิวหนูดิ
เออ
ดูผิวหนูดิมาใสนมหนูก็ยังเท่าเดิมเนี่ยดูเนี่ย
เออ เออ
แล้วหุ่นหนูเดี๋ยวจะหาว่าไม่อวดนะ
เออ นี่เหมือนผอมลงกว่าเดิมอีกนะ
ผอมลงกว่าเดิมพี่แขนเขินเนี่ยขาหน้าหนูเล็กลงหมดเลยนะดูนะเห็นไหม
เออ ขาหน้าอะไรล่ะ
นะ
แขน
แขนนะเห็นไหม
ขา โอ้โห แล้วกระชับด้วยนะ ไม่มีแบบว่าส่วนเกินเลยนะ
ใช่ มันกระชับทุกส่วนนะพี่
เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะมีหุ่นแบบน้องผลส้มหรือน้องสุกัสก็ตาม
ใช่แล้ว
สามารถโทรไปได้ที่เบอร์
024529499 024529499 คุณผู้ชมคะแม้แต่คุณเนี่ยคลอดนะคะเป็นคุณแม่หลังคลอดก็ทานได้คนที่อ้วนจากกรรมพันธุ์ก็ทานได้คนที่อ้วน
เบาหวานหัวใจความดันทานได้ไหม
ทานได้หมดเลยตัวนี้การันตีค่ะมีอย.มีฮาลาลทานได้หมดเลยแล้ววันนี้ค่ะท้าให้คุณลองเลยสูตรใหม่เจ้มจ้นกว่าเดิม นะรีบโทรมา
บอกแล้วนะคะคุณผู้ชมปรับสูตรใหม่เข้มข้นกว่าเดิมนะคะ ราคาน่าสนใจทีเดียว 1 กล่อง 1,500 บาท
ใช่
2 กล่อง
500 บาท
2,500 บาทคุ้มสุดๆ
ใช่นะคะ และอย่าไปซื้อของปลอมนะคะซื้อที่นี่นะคะ Happy Night นะจ๊ะอย่าไปซื้อของปลอม
ใครสนใจโทรไปได้ที่เบอร์
024529499คุณผู้ชมรีบโทรมาตอนนี้เหลือไม่กี่สายแล้วนะคะเหลือ30 สายแล้วเร็วๆค่ะเมื่อกี้50เหลือ30แล้วนะรีบโทรมาค่ะ024529499ค่ะของใหม่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าคุณจะต้องรีบซื้อเพราะหลังจากรายการ Happy Night ซูกัสขายกล่องละ 3,000 ค่ะ นะจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะสุกัสค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โนขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ